สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เห้าส่ายหัวและพูดว่าไม่จำเป็นข้ารู้สึกสบายขึ้นเมื่อนั่งรถเข็นแม้ว่าขาท่อนล่างของเขาจะขยับไม่ได้แต่เขาก็ยังรู้สึกอยู่บ้างเขารู้สึกอึดอัดหากนั่งบนที่นั่งที่นุ่มเกินไป หวังตงเอ๋อถามเบาๆว่าขาและแขนซ้ายของเจ้าสบายดีไหมผ่านมาหลายวันแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หัวอยู่เห้าส่ายหัวและยิ้มข้าอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะดีขึ้นเองข้ารู้ขีดจำกัดของตัวเองข้ารู้สึกสบายใจมากที่ได้กอดเจ้าให้นอนหลับทุกคืน บ้าหวังตงเอ๋อกรอกตาใส่เขาแม้ว่าเธอจะแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่เขาก็ยังทำเจ้าชู้ใส่เธอขณะที่เธอกำลังพูดเธอมองไปที่มุมหนึ่งของล็อบบี้ที่นั่นร่างหนึ่งค่อยๆลุกขึ้นและเดินมาหาพวกเขา หวังตงเอ๋อเหลือบไปที่หัวอยู่เฮา มีเหตุผลอะไรที่เขาลงมาดื่มในเวลานี้ คนนี้กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆหวังตงเอ๋อตกตะลึงและลุกขึ้นยืนพี่สาวคนโต มันคือซางหลี่ซูนจริงๆเหรอตอนนี้เธอสวมชุดนักรบสีน้ำเงินเข้มมองเห็นเธอไม่ชัดนักเนื่องจากแสงสลัวเกินไป ซางหลี่ซูนพยักหน้าให้หวังตงเอ๋อหลังจากนั้นเธอก็นั่งลงตรงข้ามกับหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮายิ้มพี่สาวคนโตท่านทิ้งร่องรอยไว้ให้ข้ามาพบท่านว่าไงตอนนี้เราเป็นคู่แข่งกันนะ ซางหลี่ซูนยิ้มกลับและตอบว่าเป็นเช่นนั้นอยู่เฮาเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากดูการต่อสู้ของวันนี้แล้ว หัวอยู่เฮาหัวเราะอย่างขมขื่นข้าจะรู้สึกอะไรอีกมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ง่ายเลย ซางหลี่ซูนถามว่าแม้แต่เจ้าก็ไม่มั่นใจในชัยชนะงั้นเหรอ เจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ไม่ได้เป็นสมาชิกทีมเตรียมการอีกต่อไปเหมือนในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้ในบรรดาสมาชิกเจ็ดคนสี่คนเป็นจักรพรรดิวิญญาณและสามคนเป็นราชาวิญญาณพวกเขาทั้งหมดยังมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่งในแง่ของความสามารถด้านวิศวกรรมวิญญาณเหอไคโถและหัวอยู่เฮาไม่ได้อ่อนแอไปกว่านักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเช่นกัน แม้ว่าเปยเปยจะได้รับบาดเจ็บสาหัสและหัวยูเฮาจะพิการชั่วคราวความสามารถในการแข่งขันของพวกเขาก็ไม่เป็นปัญหาพวกเขายังคงเหนือกว่าทีมของโรงเรียนซือไรเคอร์ หัวอยู่เฮาส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่คิดว่าจะมีใครมั่นใจจริงๆสถานการณ์มีความซับซ้อนมากเหมยหงเฉินเกือบจะได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้วันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งของเธอเธอคงแพ้การต่อสู้ครั้งที่สองของเธอสำนักแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้ทุกทีมปิดบังความสามารถของตนไว้เนื่องจากการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันยากมากที่จะบอกได้ ซางหลี่ซูนถอนหายใจและกล่าวว่าความภาคภูมิใจและความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซือไรเคอร์น่าจะจบลงในทัวร์นาเมนต์นี้ข้ารู้สึกว่าผู้อาวุโสซวนไม่ควรปล่อยให้พวกเจ้าทุกคนแข่งขันเพื่อสำนักถัง หัวอยู่เห้าตกตะลึงและพูดว่าหวังชิวเอ๋ออยู่ที่นั่นหรือไม่พี่สาวคนโตท่านน่าจะรู้ว่าเธอแข็งแกร่งแค่ไหนในการต่อสู้ข้าไม่มั่นใจเลยว่าจะเอาชนะเธอได้แม้ว่าข้าจะอยู่ในสภาวะสูงสุดก็ตาม ซางหลี่ซูนกล่าวว่าถ้าซิวเอ๋ออยู่ในทีมเดียวกับพวกเจ้าทุกคนข้าจะมั่นใจอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามซิวเอ๋อจะพบว่ามันยากด้วยตัวเธอเอง หัวอยู่ห้าวส่ายหัวและพูดว่ามันยากที่จะบอกการต่อสู้ของซิวเอ๋อจะแข็งแกร่งกว่าที่ท่านคิดความสามารถของเธอยังคงแข็งแกร่งกว่าที่ท่านคิด อะไรนะดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจเธอเป็นอย่างดี ซางหลี่ซูนมองไปที่หวังตงเอ๋อ ริมฝีปากของหัวยูห้าวขยับเล็กน้อยพี่สาวคนโตท่านกำลังจะสร้างปัญหาที่นี่ ซางหลี่ซูนตะคอกปัญหาอะไรผู้ชายเป็นคนที่ทำร้ายหัวใจของผู้หญิงเสมอ หัวยูห้าวทำได้เพียงหัวเราะอย่างขมขื่นกับคำพูดของเธอ ซางหลี่ซุนดูเหมือนจะรู้ว่าเธอนอกเรื่องเล็กน้อยและเปลี่ยนหัวข้อทันทีอยู่เฮ้าข้ามีเรื่องจะบอกเจ้านิดหน่อยเราได้รับข่าวมาว่าสำนักกายาก็อยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย อะไรนะสำนักกายาก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอข่าวนี้เกินความคาดหมายของหัวอยู่เฮ้าเมื่อไม่นานมานี้สำนักกายาได้โจมตีศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อและสร้างความสูญเสียอย่างหนักให้กับพวกเขาพวกเขายังสร้างโอกาสให้หัวอยู่เฮ้าได้พบกับสตรีหิมะและเครื่องมือวิญญาณมนุษย์โลหะขนาดใหญ่ เครื่องมือวิญญาณนั้นได้ถูกมอบให้ส่วนจือเหวินเพื่อการวิจัยแล้ว ทัวร์นาเมนต์นี้จัดโดยจักรวรรดิตะวันจันทราแต่สำนักกายามีความกล้าที่จะมาที่นี่พวกเขาไม่กลัวที่จะติดอยู่ในจักรวรรดิตะวันจันทราเหรอ ซางหลี่ซูนกล่าวว่าไม่เพียงแต่พวกเขามาที่นี่เพื่อแข่งขันแต่สมาชิกอาวุโสของสำนักบางคนยังแอบเข้ามาในเมืองอย่างลับๆไม่มีใครรู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไร บางทีพวกเขาอาจมาที่นี่เพื่อปกป้องสิทธิ์ของพวกเขาหรือพวกเขาอาจมีแรงจูงใจบางอย่างที่ซ่อนเร้นไม่มีอะไรเลวร้ายสำหรับเราข้ามาบอกเจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้อยู่ห่างๆพวกเขาหากเจ้าพบใครก็ตามที่มาจากสำนักกายาอย่ายั่วยุพวกเขา หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่าศัตรูของศัตรูคือสหายของเราข้าเข้าใจตรรกะนี้ไม่ต้องกังวลมีข่าวอะไรอีกไหม ซางหลี่ซุนกล่าวว่าอีกสิ่งหนึ่งคือโปรดอย่าเปิดเผยตัวตนมากเกินไปในการแข่งขันและในชีวิตประจำวันของเจ้าไม่ใช่แค่เราจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่อยู่ที่นี่ดวงตาของหัวอยู่เฮาสว่างขึ้นซางหลี่ซุนชัดเจนมากกับคำพูดของเธอนอกจากนี้ยังมีบุคคลที่แข็งแกร่งจากโรงเรียนซือไหลเคอร์อยู่ที่นี่ด้วยเห็นได้ชัดว่าพวกเขากังวลเกี่ยวกับจักรวรรดิตะวันจันทรา นี่เป็นข่าวดีหัวอยู่เฮาไม่ได้ถามว่าใครอยู่ที่นี่แค่รู้ว่าพวกเขาอยู่ข้างนอกก็เพียงพอแล้วซางหลี่ซุนเปิดเผยความลังเลใจในดวงตาของเธอและถามเบาๆว่าเปยเปยรู้สึกดีขึ้นหรือไม่การแสดงออกของหัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อก็เปลี่ยนไปแปลกๆพวกเขารู้ความลับระหว่างเปยเปยและซางหลี่ซุนแล้วขณะที่พวกเขาเห็นความกังวลที่แวบผ่านดวงตาของซางหลี่ซุนพวกเขาก็คิดเหมือนกันในใจเธอยังคงคุ้นคิดกับคำสัญญาของเธอในอดีตแต่มันเป็นเพียงคำสัญญาจริงหรือ เขาดีขึ้นมากอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถแข่งขันได้ในตอนนี้ ให้เขาพักผ่อนเถอะเอาละเจ้าสองคนควรพักผ่อนเหมือนกันทีมของเจ้าจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมขอให้โชคดีซางหลี่ซุนจบการสนทนาของเธออย่างรวดเร็วเธอยืนขึ้นและจากไปหลังจากโค้งคำนับให้ทั้งสองคนเล็กน้อย หวังตงเอ๋อหัวเราะหลังจากที่ซางหลี่ซุนออกไปเธอกล่าวว่าถ้ามีใครจากลานด้านในรู้ว่าพี่สาวคนโตมีคนในใจของเธอเจ้าคิดว่าพี่ใหญ่จะมีปัญหาไหม หัวอยู่ห้าวหัวเราะเบาๆและตอบว่าข้าไม่รู้ข่าวของเธอมาทันเวลาพอดีหากสำนักกยาได้เข้าสู่เมืองรุ่งเรืองเป็นจำนวนมากนั่นหมายความว่าพวกเขาจะพยายามทำอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตามในเวลานี้พวกเขาอยู่ในที่โล่งพวกเขาสามารถหลบหนีได้หรือไม่จักรวรรดิตะวันจันทราและโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นน่าเป็นห่วงมากกว่าข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นี้แต่ข้ายังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร หวังตงเอ๋อจับมือเขาและพูดว่าเจ้าเหนื่อยพอแล้วอย่าคิดมากอันที่จริงแล้วเราเป็นแชมป์เก่าถึงจะไม่ชนะในครั้งนี้ก็ไม่เป็นไร อนาคตสำคัญกว่าเจ้าเข้าใจที่ข้าพูดไหมอยู่เฮา หัวอยู่เฮาพยักหน้าเล็กน้อยข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์เสี่ยวหยาและรุ่นพี่คนโตข้าก็คงไม่อยู่ที่นี่ในวันนี้ข้าคงไม่สามารถเข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้เช่นกันและได้รู้จักเจ้าในหัวใจของข้าข้าจะรู้สึกขอบคุณทั้งสองคนตลอดไปอาจารย์เสี่ยวหยาตอนนี้อาการไม่ค่อยดีรู้สึกเหมือนเธอถูกควบคุมความปรารถนาสูงสุดของเธอคือการสร้างสำนักถังขึ้นใหม่และนำความรุ่งเรืองในอดีตกลับคืนมาข้าต้องช่วยพี่ใหญ่ ทำตามความปรารถนาของเธอ หวังตงเอ๋อพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าข้าเข้าใจให้ข้าช่วยเจ้ามันเป็นเพียงคำไม่กี่คำแต่มีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ในพวกเขา ทั้งสองยิ้มเมื่อมองหน้ากันขณะที่หวังตงเอ๋อกำลังจะผลักหัวอยู่ห้าวกลับใครบางคนก็ระเบิดเสียงออกมาจากด้านข้างและอุทานด้วยความประหลาดใจ ในที่สุดข้าก็พบเจ้าแล้ว ลมพัดผ่านใบหน้าของพวกเขาและเหมยหงเฉินปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาเธอสวมชุดยาวสีฟ้าอ่อนเธอรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อเห็นหวังตงเอ๋อไม่มันเป็นหวังตงในสายตาของเธอนอกจากนี้เธอไม่สนใจหัวอยู่ห้าวโดยสมบูรณ์เป็นเจ้านั่นเองหวังตงเอ๋อขมวดคิ้วเหมยหงเฉินตามหาเธอมานานกว่าหนึ่งหรือสองวันเหมยหงเฉินจะพบเธอทุกครั้งที่เธอมีเวลาในช่วงสองปีของการแลกเปลี่ยนเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงเธอได้เลยแต่เธอก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอได้เช่นกัน เหมยหงเฉินกระโจนไปข้างหน้าหวังตงเอ๋อได้พูดว่าทำไมพวกเจ้าไม่เป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไดเคอร์ข้าใช้เวลาสักระยะแล้วเพื่อตามหาพวกเจ้าทุกคนข้ารู้ว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่ หวังตงเอ๋อรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย มีอะไรหรือเปล่าเหมยหงเฉินกอกตาอย่างรักใคร่และพูดว่าข้าสามารถมาหาเจ้าโดยไม่มีเหตุผลได้หรือไม่ ข้าพบว่าพวกเจ้าทุกคนกำลังแข่งขันกันในนามของสำนักถังจากคณะกรรมการการจัดการแข่งขันเจ้ากำลังพยายามทำให้ทุกคนประหลาดใจหรืออะไรบางอย่างหรือไม่หวังตงเอ๋อตอบว่าหมายความว่าอย่างไรเราได้เข้าร่วมสำนักถังและเป็นตัวแทนของสำนักของเรามีปัญหาอะไรไหมมันดึกแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วกลับไปที่พักผ่อนเถอะเรายังคงต้องแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เหมยหงเฉินเม้มริมฝีปากและพูดว่ายังไม่ดึกเลยนี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นด้วยความสามารถของเจ้าเจ้ากลัวอะไร หวังตงเอ๋อบิดริมฝีปากของเธอแล้วตอบว่าทำไมถึงไม่กลัว มีสำนักที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันครั้งนี้มันแตกต่างจากเมื่อก่อนวันนี้เจ้าก็เกือบแพ้เหมือนกันดวงตาของเหมยหงเฉินเป็นประกายและเธอก็พูดว่าเจ้าเป็นห่วงข้าเหรอ ข้าหวังตงเอ๋อพูดไม่ออกโดยที่เธอตีความสิ่งต่างๆ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงข้ามาตลอดขณะที่เธอพูดเหมยหงเฉินก้าวไปข้างหน้าและจับข้อมือของเธอเธอดูมีความสุขมาก หัวอยู่ห้าวไอ นี่ตรงหวังตงข้าจะกลับไปก่อนเจ้าสองคนคุยกันได้หัวอยู่ห้าวรู้สึกขบขันแต่เขาพยายามควบคุมเสียงหัวเราะของเขาเขาเข็นรถเข็นด้วยมือข้างเดียว เจ้าเจ้าคือเหมยหงเฉินเพิ่งรู้ว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยในขณะนั้นหลังจากนั้นเธอก็จ้องมองไปที่เขา เจ้าคือหัวอยู่ห้าวใช่ไหมเจ้าอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร หัวอยู่ห้าวกอกตาและคิดกับตัวเองว่าเจ้าเป็นคนแบบไหนกันนะเจ้าเพิ่งสังเกตเห็นข้าในตอนนี้ เขาหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดว่า ข้าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เหมยหงเฉินกล่าวว่าเจ้าสามารถแข่งขันในสภาพนี้ได้อย่างไร เจ้าสบายดีไหมเมื่อเจ้ากลับจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเมื่อ สองสาม เดือนก่อน ทำไม เดี๋ยวก่อนหัวอยู่ห้าวกลัวว่าเธอจะทำให้หวังตงเอ๋อเศร้าถ้าเธอพูดต่อไป เขารีบขัดจังหวะเธอและพูดว่าเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อหวังตงเหรอเจ้าสองคนคุยกันก่อนข้าจะกลับห้องเพื่อพักผ่อนหวังตงนี่ถือเป็นชะตากรรมเช่นกันไปกับเธอสักพักเถอะขณะที่เขาพูดเขามองเธอหวังตงเอ๋อรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยขณะที่เธอจ้องมองกลับมาที่เขาเจ้าไม่สามารถไปได้ด้วยตัวเองให้ข้าตามเจ้ากลับไปนะ หัวอยู่เฮาได้พูดขึ้นว่าข้าสบายดีข้าสามารถไปได้ด้วยตัวเองข้าไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นด้วยมือข้างเดียวข้าก็ยังดูแลตัวเองได้ขณะที่เขาพูดเขาก็ผลักล้อเข็นของเขาเข้าไปในลิฟต์วิญญาณทันที ดวงตาของเหมยหงเฉินแตกออกเป็นรอยยิ้มเมื่อเธอเห็นว่าหัวอยู่เฮาให้ความร่วมมืออย่างไร เธอพึมพำเบาๆผู้ชายคนนี้ไม่น่ารำคาญเลยหวังตงเจ้ากำลังพยายามยั่วยวนเราอยู่หรือไม่ เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร การแสดงออกของหวังตงเอ๋อเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเธอบิดข้อมือออกแววตาที่ดุดันปรากฏขึ้นหัวอยู่เฮาอยู่ในสภาพนี้เพราะเธอเธอเสียใจและยังคงโน้มน้าวตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อที่เธอจะได้ดูแลหัวอยู่เฮา ในใจเธอยังคงมีความรู้สึกผิดความเจ็บปวดและความเสน่หาคำพูดของเหมยหงเฉินทำร้ายเธอในจุดที่เจ็บที่สุดเธอจะไม่โกรธได้อย่างไรเหมยหงเฉินตกใจกับปฏิกิริยาของเธอเธอคงจะระเบิดพลังออกมาถ้ามีคนอื่นกล้าทำปฏิกิริยาแบบนี้กับเธออย่างไรก็ตามหวังตงนั้นแตกต่างในหัวใจของเธอหวังตงนั้นสมบูรณ์แบบในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วหวังตงและหัวอยู่เฮาได้ร่วมมือกันสร้างปาฏิหาริย์จิตวิญญาณที่แน่วแน่และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาได้กระตุ้นหัวใจของเธออย่างมากการแลกเปลี่ยนของเธอที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ยังทำให้เธอมีเวลามากขึ้นในการโต้ตอบกับเขาเธอกลัวเมื่อเห็นหวังตงแสดงท่าทางแบบนี้อย่างกระทันหัน เหมยหงเฉินตึงตระหนกเล็กน้อยขณะที่เธอถามว่าข้าขอโทษหวังตงทำไมเจ้าถึงตอบสนองอย่างมากข้าพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า หวังตงเอ๋อมองเธออย่างเย็นชาและกล่าวว่า หัวอยู่เฮาอยู่ในสภาพนี้เพราะข้า เหมยหงเฉินสะดุ้งและดูขอโทษข้าขอโทษข้าไม่รู้ปู่บอกว่าให้ระวังตัวไว้นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าพูดทุกอย่างด้วยความกลัว หวังตงเอ๋อตะลึงงันและเธอถามว่าปู่ของเจ้าประเมินเขาว่าอย่างไร เหมยหงเฉินตอบว่าฉลาดมีไหวพริบอดทนและมีพรสวรรค์ ฉลาดไหวพริบอดทนและมีความสามารถงั้นเหรอไม่คิดว่าจิงหงเฉินจะประเมินค่าขนาดนี้ หมาอยู่ห้าวยิ้มขณะที่หวังตงเอ๋อเล่าถึงการสนทนาของเธอกับเหมยหงเฉิน หวังตงเอ๋อรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยข้าเกือบจะบอกเธอว่าข้าเป็นผู้หญิงเจ้าไม่รู้หรอกว่ามันทรมานแค่ไหนที่ได้อยู่กับเธอหัวอยู่ห้าวหัวเราะเบาๆเจ้ามีเสน่ห์เป็นการดีกว่าที่จะไม่บอกเธอและทำตัวเป็นผู้ชายต่อไปมิฉะนั้นเจ้าจะมีผู้ไล่ตามจีบจำนวนมากในระหว่างการแข่งขันคอยดูให้ดีนะข้าเชื่อว่าซิวเอ๋อจะสร้างปัญหาบางอย่าง หวังตงเอ๋อกล่าวว่าพูดถึงชิวเอ๋อข้าไม่ได้เจอเธอมาหลายวันแล้วเธอทำการฝึกฝนหรือไม่ หัวอยู่ห้าวเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบว่าเธอเป็นคนดื้อรั้นสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ข้าเกรงว่าเธอจะ เสียงของเขาขาดหายไปและเขาก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว ด้วยบุคลิกที่แข็งขันการของหวังทิวเอ๋อเธอมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเธอจะไม่แข็งแกร่งพอมานี่สิที่รักมานอนหัวอยู่เห้าทิ้งความกังวลทั้งหมดของเขาไว้และชี้ไปที่หวังตงเอ๋อหวังตงเอ๋อหน้าแดงและถามว่าเจ้าไม่ฝึกฝนแล้วหรือหัวอยู่เห้ากระพริบตาและตอบว่าวันนี้ข้ารู้สึกอยากเล่นสนุกกับเจ้าหวังตงเอ๋อกล่าวว่าข้ารู้สึกว่าความคิดของเจ้าเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากที่เจ้าได้รับบาดเจ็บ หัวอยู่เห้ายิ้มและตอบว่าเมื่อข้าลืมตาในวันนั้นและพบเจ้าอีกครั้งข้าก็ตระหนักว่าโลกนี้ช่างสวยงามจริงๆชีวิตนั้นเปราะบางและมีค่ามากอย่างไรก็ตามมันสั้นมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีข้าอยากใช้เวลากับเจ้าให้มากที่สุดและสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของเจ้าหวังตงเอ๋อตกตะลึงชั่วครู่เธอถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกและปิดไฟก่อนที่จะคลานเข้าไปใต้ผ้าห่มเธอเข้าใกล้ร่างกายของหัวยูเฮาในขณะที่ขาท่อนล่างและแขนซ้ายของหัวยูเฮามีความเย็นของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงเธอจึงติดอยู่กับร่างกายส่วนบนของเขาเท่านั้น หัวยูเฮากอดร่างที่อ่อนนุ่มและเล็กของเธอเขาจูบที่หน้าผากของเธอแล้วพูดว่า เจ้าคิดว่าเหมยหงเฉินจะคิดอย่างไรถ้าเธอรู้ว่าคนที่เธอชอบกำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนของข้าและถูกจูบที่หน้าผากของเธอด้วย หวังตงเอ๋อเงยหน้าขึ้นและมองเขาด้วยสายตาลึกลับเธอพึมพำว่าเธอคงคิดว่าข้ากับเจ้า ก้นของหัวอยู่เฮากระชับแน่นและเขารู้สึกเย็นที่ขาหนีบของเขา วันที่สองของการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นบรรยากาศยังคงตึงเครียดเหมือนวันแรกหลังจากผ่านไปห้ารอบหกคนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วและอีกสองคนเสียชีวิตแล้วแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันรุนแรงเพียงใด รอบต่อไปสำนักถังพบกับสำนักมังกรดิน ทั้งสองฝ่ายกรุณาเข้ามาในพื้นที่รอ สมาชิกที่แข่งขันคนแรกจากแต่ละด้านโปรดขึ้นมาบนเวที พวกเขากำลังจะต่อสู้ ทุกคนจากสำนักถังมีสมาธิอย่างมาก หกคนลุกขึ้นยืน พวกเขาที่ลุกขึ้นยืนคือ เหอไคโถ ซูชานชิ เจียงหนานหนาน เซลเซล หวังตงเอ๋อและนาน่า หวังตงเอ๋อเดินไปข้างหลังรถเข็นของหัวยูเฮาและผลักเขาเข้าไปในพื้นที่รอ อะไรนะ บนเวทีหลักซูเทียนหลัน เพ่งสายตาของเขา ทำไมถึงมีคนนั่งบนรถเข็น ไม่ว่าซูเทียนหลันจะมีความทะเยอทะยานแค่ไหน เขาก็ยังหนุ่มอยู่ เขากระตือรือร้นที่จะดูการแข่งขันครั้งนี้มาก เมื่อวานเขานั่งอยู่บนเวทีหลักทั้งวัน และดูการต่อสู้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขายังมากับจูจือ และเจ้าหน้าที่ของเขาในวันรุ่งขึ้น เพื่อดูการต่อสู้วันที่สอง เขาก็นั่งรถเข็น เมื่อเขาเห็นคนที่นั่งรถเข็นกำลังแข่งขัน มันทำให้เขาสนใจโดยธรรมชาติ ความสนใจของจูจือหันไปทางที่ซูเทียนหลานมองอยู่ ขณะที่เธออยู่ไกลเกินไป เธอทำได้เพียงแค่มองคร่าวๆว่าเป็นใคร นอกจากนี้รูปร่างของหัวยูเฮาเท่านั้นที่สามารถเห็นได้ อย่างไรก็ตาม เธอมีความรู้สึกว่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่มาโดยไม่มีเหตุผล สมาชิกที่แข่งขันกันของสำนักถังทั้งเจ็ดเข้ามาในพื้นที่รอ ซูชานที่ถามว่า อยู่เฮา เจ้าต้องการที่จะต่อสู้จริงๆงั้นเหรอ หัวยูเฮาพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกปิดความสามารถโดยรวมของเรา ต่อให้มีคนรู้ เขาก็ไม่รู้ว่าระดับการฝึกฝนของเราอยู่ในระดับไหน ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ซูชานที่พยักหน้าและไม่พูดอะไรอีก หวังตงเอ๋อกัดริมฝีปากของเธอ และผลักหัวอยู่เฮาขึ้นไปบนเวที เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ